สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปุลิมนะคะปุลิมจะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยสับปะรดนะคะอา พอดีปุลิมได้ปุ๋ยมานะคะเป็นสูตร ยี่สิบ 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 นะคะปุลิมก็จะมาใส่สับปะรดนะคะตัวนี้ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชนะคะด้านลำต้นและใบในระยะแรกนะคะของการเจริญเติบโตนะคะอันนี้นะคะนี่มีพืช ผลผลิตเยอะแยะเลยค่ะแต่วันนี้ปุริมจะมาใส่สับปะรดนะคะทุกคนแล้วก็ปุ๋ย หก ยี่สิบ สามสิบ นะคะ อันนี้ก็ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตและ สมบูรณ์ให้แก่ดอกและผลในช่วงเก็บเกี่ยวนะคะสับปะรดของปุริมตอนนี้ก็เป็นเป็นลูกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าลูกเขายังไม่โตนะคะปุริมก็เลยต้องมาใส่ปุ๋ยเพื่อจะได้ให้เขาลูกโตแล้วก็รสชาติหวานกรอบ อร่อยนะคะเดี๋ยววันนี้ ปุริมก็จะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยนะคะเขาให้ใส่นะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะวันนี้ปุริมจะผสมใส่ถังนะคะถังหนึ่งร้อยลิตรก็ ใส่ห้าช้อนนะคะปุริมจะใส่สองอันนี้รวมกันอย่างละห้าช้อนนะคะทุกคนจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะหรือว่าเราจะ ผสมแล้วใส่บัวรดน้ำรดเลยก็ได้นะคะให้รดตอนเช้านะคะทุกคนเดี๋ยวปุริมจะลองดูว่าเวลาเราใส่เสร็จแล้วเนี่ย สับปะรดจะลูกใหญ่แค่ไหนแล้วก็มีรสชาติแค่ไหนนะคะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะมาติดตามด้วยกันนะคะว่าผลผลิตหรือสับปะรดของปุริมจะลูกใหญ่แค่ไหนนะคะถ้าเราใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกันเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ อย่างละห้าช้อนนะคะ ฉีดพ่นทุก ทุกเจ็ดวันนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะอย่างละ ใส่ลงไปเสร็จแล้วแล้วก็ ใช้ไม้คนนะคะ จะฉีดพ่นก็ได้นะคะทุกคนถ้าฉีดพ่นก็อาจจะเป็นปุ๋ยทางใบนะคะให้เขาโดนใบนะคะไม่ต้องฉีดพ่นให้เปียกชุ่มมากนะคะให้เป็นละออง พอเขาตกลงดินเขาก็ดูดซึมได้นะคะรากก็ดูดซึมได้แต่ว่าปุริมไม่มีเครื่องอ่า ฉีดพ่นนะคะปุริมก็จะลดเอานะคะทุกคน กดละลายแล้วก็จะใส่บัวรดน้ำรดเลยนะคะ ค่ะทุกคน ปุริมก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยจนเสร็จแล้วยังไม่รู้ว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยของกิฟฟารีนนะคะทุกคน มีคนสงสัยว่าเอ้ากิฟฟารีนเขาขายเครื่องสำอางไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมีปุ๋ยนะคะเขามีปุ๋ยใส่พืชผักด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะปุริมซื้อมาลองนะคะปุริมไม่ได้มาขายนะคะก็คือเราซื้อมาทดลองมามาใส่แล้ว มันได้ผลยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะกดติดตามช่องเป็นกำลังใจแล้วเราก็จะมาติดตามด้วยกันนะคะว่าปุริมใส่ปุ๋ยแล้วสับปะรดของปุริมสวย ลูกจะโตหรือว่ามีรสชาติดีแค่ไหนนะคะทุกคนฝากกดติดตามช่องไว้เป็นกำลังใจให้ปุริมด้วยนะคะแล้วเราก็มาติดตามด้วยกันนะคะว่าสับปะรดที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย